เทปมันมันหยุดไปมันสะดุดไปนะไม่เป็นไรเมื่อกี้กำลังจะสอยหอยนี่นะ
หอยจาว
อะไรนะหอยจาว
หอยใช่จาวมะพร้าว
อ๋อมัน
ลักษณะมันเหมือนจาวมะพร้าวใช่รสชาติมันก็คล้ายๆกัน
มันเหมือนจาวมะพร้าวอ๋อ เหมือนจาวมะพร้าวเขาเรียกว่าหอยจาวเนี่ยมาดูใกล้ๆฮะดูใกล้ๆนี่หอยจาวนี่หอยจาว อ่านะครับนี่อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยนะ
ใช่
นี่โลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่แพงครับบ้านเราไม่แพงประมาณร้อยกว่าบาท
เหรอ เอ้า
ร้อยยี่สิบ
โอ้แต่ฝามึงไอ้ห้า
ใช่ใช่ใช่
ห้าตัวโล <laughs> เพราะฝามันหนักมาก
มันจะเหมือนกับเนี่ยมันจะมีงวงช้างอยู่คล้ายๆหอยหอยงวงช้างของ
เอาละ
ของฮ่องกงหรือเปล่า
เออนี่หอยจาว
ใช่ครับลองชิมดู
โอ้ย
ซีฟู้ด
หอยจาวหอยจาวหอยจาวสดดีนะ
ไม่รู้
สดมากเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจารย์ต้องชิมก่อน
ดูดูเนี่ย อืม
สดไหมครับ จะเหนียวหน่อยนะตัวนี้มันจะเหนียวหน่อย
อืม
แต่รสชาตินี่ คนละทางกับหอยหวาน
อืมเหนียวอยู่
ครับ
อืม
กลางกระดานนี้กลางกระดานมาพอดี
มาแล้ว
นี่สำหรับคนที่ไม่ชอบปู
อืม
กินกั้ง อาจารย์เอาเลยเดี๋ยวผมบีบให้
สำหรับคนที่ไม่ชอบปูเขาเรียกว่ากั้งกระดาน
ครับ มันอยู่ครึ่งครึ่งทางระหว่างปูกับกุ้ง
อืม
ชิมกั้งครับ
อืม
เนื้อมันจะอ่า Canadian lobster ตัวเดียวกันเลย
คล้ายๆล็อบสเตอร์
ใช่ครับมันเป็นตระกูล
อ๋อ
lobster เลยครับ
เมื่อก่อนใช่ไหมพวกเนี้ยเขาไม่เอานะเขาเอาทิ้งออกเพราะมันติด
ใช่ไหมครับ ติดอวนมา
มันติดอวนเข้ามาสมัยก่อนเพราะมันกินยาก
ไม่ยากไม่ยากเราบีบบีบหลังมัน
เดี๋ยวนี้เหรอ
คนไม่รู้ไปกรรไกรไปตัด
ใช่ใช่ใช่แต่สมัยสมัยคือบ้านอ่ะอยู่ทะเลเนาะบ้านปู่บ้านย่าบ้านอาม่าบ้าน เขาอยู่ทะเลกันแล้วอาก็หาทะเลหาเป็นชาวประมงอ่ะโอ้โห
สดเลย ไซส์นี้ก็ตัวใหญ่มาก
แม่วะ โอ้ยร้อนพี่มือมึงไม่ร้อนเลยเนี่ย
ก็ ก็ซัดก่อนนะครับกินก่อนเลยจิ้มเลย
เนาะ นี่ไข่มันเหรอ
ใช่ครับไข่
ว้าว
หัวไข่
โอ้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 
อาจารย์ไม่แพ้อาหารทะเลนะ
ไม่เป็นไร
โอเคจัด
ไม่แพ้อะไรสักอย่างเลยกินได้หมด
ความหนึบของมันนะ
อืม ดีมากเลย
ดีครับ
เฮ้ยก็ดีอ่ะ
คือปู ปูนี่คือราชาแล้วนะทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยปูราชา
<coughs> แต่กั้งนี่
กั้งยังรองปูอยู่
เหรอแล้วเนี่ยนี่มันกั้ง
อันนี้คือกั้ง
กั้งกระดาน
กั้งกระดาษ
แต่เนื้อมันแน่นนี่นะ
แน่นมาก
เนื้ออย่างแน่นเลย
เพราะมันเป็นกั้งเป็น
อ๋อ
มันสดมาก แล้วก็จะมีผัดพริกเกลือเอาไปผัดพริกเกลือคนจีนจะชอบสั่งผัดพริกเกลือ
อืม เหรอ
ครับผัดพริกเกลือจะอร่อยอีกแบบนึง ก็คือมาผัดอันนี้แหละแต่เป็นกั้ง
เมนูนี้คนจีนชอบสั่ง
ใช่
เอาไปทำผัดพริกเกลือ หน้าป้ายหน้าร้านเนี่ยจะมีภาษาจีนอยู่ด้วยเมนูก็จะมีเมนูภาษาจีนอยู่
ติดไว้
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
คนจีน
คนจีนไม่ส่วนใหญ่หรอกครึ่งหนึ่งไปประมาณครึ่งหนึ่งไหม
ใช่ใช่
หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้อะไรเงี้ย
ประมาณนั้น
นะฮะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขามีธุรกิจแถวๆนี้เยอะ ก็เป็นร้าน
ก็ส่วนใหญ่เป็นโรงงานจีนหมดเลยอาจารย์
เออเป็นโรงงานจีน
โรงงานจีน หมดเลยส่วนใหญ่แถบเนี้ยมันจะเป็นโซนจีนเลยอุตสาหกรรมจีนเข้าไป
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมง บอกเขาอีกทีบ่ายสองเที่ยงคืนบ่ายสองเลยเหรอ
บ่ายสองถึงเที่ยงคืน บ่ายสองแต่ด้านหลังกำลังจะทำหรือกำลังปรับเวลาใหม่
เดี๋ยวข้างหลังก็จะมีนะครับเดี๋ยววันหลังมาจะไปชมด้านหลังนะครับกำลังกำลังกำลังต่อเติมอยู่
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าลูกค้าเยอะ
ใช่ครับไม่มีที่จอดรถ
ไม่ ก็ไม่มีที่จอดรถหนึ่งและโต๊ะก็ไม่เพียงพอ
ใช่
แล้วบางทีลูกค้าอะไรนะที่บอกมีนี่มีคนสูบบุหรี่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำเป็น open air ฝั่งนู้นเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ทำแบบเป็นโซนสูบบุหรี่เลยให้เขา
ยุ้งหลังไปก็คนจีนเขาชอบอย่างเงี้ยเออ นะครับอาหารอร่อยๆอย่างนี้เนี่ย แวะมากินกันได้นะครับอยู่ที่ ร้านครัวชาวประมงท้องถิ่นแสมสาร อยู่ถนน
มามา มาสายอาจารย์บอกเลยผมลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อบอกว่ามาจากอาจารย์
มาจากรายการอาจารย์แซ่บมา
บอกว่า บอกอาจารย์แซบนะบอกว่าอาจารย์แซบแนะนำมานะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่าอาหารนะเครื่องดื่มด้วยเหรอโอ้ย
อ่าอาจารย์ ยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาหารด้วยเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่มเครื่องดื่มด้วยมาเลย
ตายแล้ว
ผมขายเบียร์แค่ขวดละแปดสิบห้าบาท
เอาต้องมีต้องมี dead time ถึงมันถึงวันไหน ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาอะไรอย่างเงี้ยห
เอาเอาถึงสงกรานต์
รือว่า ถึงสงกรานต์เลยเหรอโอ้ย
เอาถึงสิบห้าสิบห้าเมษา
มาบอกว่าเป็นของอาจารย์แซบอาจารย์แซบแนะนำมานะครับ มาเลยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มจนถึง เมษา
เมษาสิบห้าเมษา
สิบห้าเมษาเลยนะครับ
ช่วงสงกรานต์จะมาเที่ยวกันก็แวะมา
ใครอยากจะโทรสอบถามอะไรก็เดี๋ยวนี้มันง่าย search เลยนะครับครัวชาวประมงท้องถิ่นแสมสาร
หรือว่าใครอยากจะดำน้ำดูปะการังมีโฮมสเตย์
อ่า โอ้
สัมผัสวิถีชีวิต
มีหมดเลย
วิถีชีวิตชาวบ้านแสมสาร
นี่มึงทำอะไรทั้งไหนมึงเยอะเลยเลย
ไม่ใช่เป็นธุรกิจครอบครัวของพี่สาว
อ๋อ
ครับของพี่สาวเขา
<laughs> มีหลายมีหลายอันมีหลายอัน
ใช่แล้วก็มีพูลวิลล่านะครับ
มีพูลวิลล่าด้วยมีพูลวิลล่า
ที่เปิด จะไปตกหมึกตกหมึกดำน้ำดูปะการังตกปลาอะไรที่เกี่ยวกับประมง
มีพูเออเออมีพูลวิลล่ามีให้บริการพูลวิลล่ามีตกหมึกมีมาได้เลยนะครับ
ได้มาเลย ใช่ ถามอาจารย์หน่อยติดต่ออาจารย์
เริ่มเบื้องเบื้อง เฮ้ยไม่ต้องไปจับ
<laughs>
เดี๋ยวกูรับโทรศัพท์ไม่ทันอีก
เอาละ
นะครับที่นี่ครัวชาวประมงนะครับอยู่ที่บ่อวิน
ได้ ได้
นะครับแล้วก็อยากจะสนสนใจสอบถามก็เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง
เก้าห้าหก
เก้า หก หนึ่งห้าสี่แปด
หนึ่งห้าสี่แปด
นะครับ
ครับ
ตอนนี้จันแซบต้องขออนุญาตมาซัดก่อนแล้วเพราะว่ามัน
ขออนุญาต
อร่อยทุกเมนูเลยวันนี้คงจะเจริญอาหารน่าดูขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ